เมทัล นุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วสีเขียวอ่อน แฟนๆ โฟกัสรอยผลเป็นที่ต้นขาเห็นแล้วเซ็กซี่มาก มีเวลาก็เลยควงแขนสามีหนุ่มโดม ปกรณ์ ลัมไปเติมความหวานกันที่ทะเลภูเก็ตซะหน่อย สำหรับเมทัล สุขขาว ที่นอกจากทั้งคู่จะสวีทให้เห็นพร้อมอัปเดตคลิปน่ารักๆ ผ่านทางอินสตาแกรมแล้วก็ยังมีมุมเซ็กซี่ให้แฟนๆ ได้ร้องว้าวกันอีกเช่นเคย โดยเมทัลได้หยิบชุดบิกินี่สีเขียวอ่อนมาสวมใส่พร้อมเสื้อครอปตัวสั้น แต่ยังเผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอวที่น่าอิจฉาในหุ่นสุดเป๊ะของเธอ แต่งานนี้ดูเหมือนสิ่งที่หลายคนจะโฟกัสอีกจุดคงหนีไม่พ้นรอยผลเป็นที่ต้นขาของเธอ ที่เรียกว่ากลายเป็นจุดที่ทำให้ภาพนี้มองแล้วดูเซ็กซี่ขึ้นมามากยิ่งขึ้น ทั้งนี้เมทัลเคยถูกพิษของแมงกระพรุนไฟขณะเล่นเซิร์ฟบอร์ดที่หัวหิน จนเป็นแผลไหม้ที่หน้าขาและที่มือเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งถึงแม้แผลดังกล่าวจะยังทิ้งร่องรอยเอาไว้ แต่ก็ไม่สามารถทำลายความแซ่บของเธอได้เลยแม้แต่นิดเดียว